ก็ข้อดีของการกลืนแร่นะคะก็เป็นการรักษาไทรอยด์เป็นพิษให้หายขาดได้นะคะโดยที่คนไข้ของเราเนี่ยไม่ต้องไปเสี่ยงผ่าตัดนะคะส่วนในแง่ของข้อเสียนะคะก็หลังรักษาไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยคนไข้ก็อาจจะมีอาการไทรอยด์ต่ำได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยมาตรวจติดตามสม่ำเสมอหลังการกลืนแร่นะคะแล้วเราตรวจพบว่ามีไทรอยด์ต่ำแล้วเราให้การรักษาด้วยการเสริมฮอร์โมนไทรอยด์อย่างเหมาะสมค่ะคนไข้ก็จะไม่มีอาการของตัวไทรอยด์ต่ำนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะก็คือหลังกลืนแร่เนี่ยบางคนอาจจะมีอาการทางตาที่โปนมากขึ้นได้ค่ะโดยมักจะเจอในคนไข้ที่สูบบุหรี่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามากลืนแร่นะคะยังไงก็ตามค่ะในคนไข้ที่สูบบุหรี่เนี่ยเราจะต้องแนะนำให้หยุดสูบบุหรี่โดยเด็ดขาดเลยนะคะ ส่วนข้อห้ามของการกลืนแร่นะคะก็จะห้ามในหญิงตั้งครรภ์นะคะในหญิงให้นมบุตรนะคะแล้วก็ในผู้หญิงและผู้ชายนะคะที่มี plan จะตั้งครรภ์ภายในหกเดือนค่ะหลังกลืนแร่ไปแล้วเนี่ยค่ะจะต้องรอไปก่อนหกเดือนนะคะถึงจะวางแผนมีบุตรได้ค่ะ